นี่นะครับ หลังจากทำถนนใหม่ นี่ เฟี้ยวๆกันเลยครับ นี่เห็นไหม สบายขึ้นเยอะครับ ทีนี้เราก็ทำงานสบายกันขึ้นเยอะนะครับ นี่ เห็นป่ะครับ วิ่งปากบ่อก็ต้องทำทางให้มันดีๆครับ งานจะได้รีบเสร็จ เจ้าสิงห์ไฮเทคหน้าตาคลับคล้ายคลับคลากับคันที่ตกสระเลยนะครับ แต่จะเป็นคนละคันกันนะครับ สีเหมือนกันเป๊ะเลย คันนั้นจะคาดชมพูนะครับ คันนี้จะเป็นคาดสีส้ม หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ ทรวดทรงองค์เอว เครื่องแรงม้าเท่ากันครับ ต่างกันแค่สี แล้วก็คนขับครับผม นี่ยังต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต่างกันที่ประสบการณ์นะครับ <laughs> นี่ไปแล้วนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ คนที่มีประสบการณ์แบบแน่นๆนะครับ เขาจะไม่ขับรถเร็วนะ เขาจะขับไปช้าๆครับผม ไปเรื่อยๆ ไม่รีบ ไม่เร่ง ไม่รีบนะครับ นี่เหมือนคันนี้นะครับ ขับไปเรื่อยๆครับผม ไม่เร่งไม่รีบ แต่คนไหนที่ประสบการณ์ยังน้อยอยู่นะครับ จะเร่งจะรีบมากๆครับ ไม่รู้รีบไปไหน รีบเพื่อ <laughs> รีบโพด ไปก็ต้องรอกันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครรีบเนี่ย เหมือนถ้าเกิดว่าเราเร่งรีบไปนะครับ ต้องไปจอดรออยู่หน้าแมคโคร ไปกองกันอยู่หน้าแมคโคร มันก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรอ่ะ ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ต้องรีบนะครับ ไม่มีเหตุผลนะครับ รีบเพราะกระโตกกระตากหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าคนที่มีประสบการณ์จริงๆก็จะไม่รีบนะครับ จะขับเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เนิบๆ ไปเรื่อยๆนะครับ หยอดหยอดย่องย่องๆ ไปเรื่อยๆ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ดูไปบ่นไปนะครับ ถ่ายไปบ่นไป <laughs> ค่อยคือจมเก่งแต่ว่า <laughs> โอเคครับผม ฝากช่องเบียร์สุรินทร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ